ช่วงนี้บรรยากาศการลงทุนโดยรวมก็ถือว่าคึกคักกันในหลากหลายสินทรัพย์นะครับทั้งหุ้นทั้งทองคำหลายท่านอาจจะมีคำถามครับว่าเอ๊ะเวลาแบบนี้เนี่ยเราควรจะจัดสรรการลงทุนไปในสินทรัพย์อะไรถึงมีโอกาสจะให้ผลตอบแทนที่ดีเนี่ยนะครับเดี๋ยวลองมาฟังข่าวนี้นะครับเรากำลังจะมีการจัดงานสัมมนาของวารสารการเงินธนาคารครับก็คืองาน Winning Asset สองพันยี่สิบสี่ จังหวะนี้ลงทุนสินทรัพย์อะไรกำไรดีสุดนะครับโดยวารสารการเงินธนาคารครับจะจัดงานสัมมนาในหัวข้อ Winning Asset สองพันยี่สิบสี่ จังหวะนี้ลงทุนสินทรัพย์อะไรกำไรดีสุดกำหนดการนะครับคือเราจะจัดในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กันยายนครับเวลาบ่ายสองโมงถึงสี่โมงนะครับจัดที่สยามพารากอนเน็กเทคชั้น สี่ เพื่อมาอัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจมุมมองการลงทุนทั่วโลกแล้วก็ชี้โอกาสการลงทุนในช่วง ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับว่าสินทรัพย์อะไรที่น่าจะให้ผลตอบแทนที่ดี โดย session แรกครับเวลาบ่ายสองโมงห้านาทีถึงสองโมงครึ่งนะครับจะเป็นหัวข้อวัดสัญญาณกระทิงจุด new high ทองคำระดับต่อไปก็จะมาเจาะลึกมุมมองแนวโน้มราคาทองคำและกลยุทธ์การลงทุนนะครับกับคุณธิพานววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท วาย แอล จี Bullion and Futures จำกัด session ที่สองครับตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งถึงประมาณสามโมงครึ่งนะครับจะคุยกันตลาดหุ้นดาวเด่นอนาคตไกลมาวัดพลังการไปต่อของตลาดหุ้นสหรัฐกองทุนดีกองทุนเด่นตลาดหุ้นไหนน่าสนใจแล้วก็แน่นอนจะคุยถึงอานิสงส์ของกองทุนวายุภักษ์กันด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับก็มีการพูดถึงกองทุนไทย อี เอส จี หัวข้อทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับถ้าใครสนใจก็มาร่วมฟังกันได้จะมีคนมาร่วมพูดคุยทั้งคุณชยนนท์รักการจนันท์นะครับจากฟิโนมีนาคุณวิกิตธีระวรรณรัตน์นะครับจากหลักทรัพย์บัวหลวงแล้วก็คุณสิทธิชัยดวงรัตนฉายานะครับจาก Innovate X นะครับท่านที่สนใจนะครับมุมขวาล่างของหน้าจอครับมี คิว อาร์ Code ให้ท่านสแกนลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนที่จะมา ร่วมงานกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านไหนอยากได้รายละเอียดของงานเพิ่มเติมก็ไปได้ที่ Facebook นะครับการเงินธนาคารนะครับ Facebook Money and Banking Channel แล้วก็ติดตาม YouTube ได้เช่นกันที่ Money and Banking Channel ครับ
เป็นอีกงานสัมมนานะคะที่ไม่อยากให้พลาดค่ะ สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็จองที่นั่งกันเข้ามาได้นะคะ